อิสราเอลเริ่มทดสอบการฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 แล้วค่ะ ศูนย์การแพทย์ชีบาของอิสราเอลเริ่มการทดสอบฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์เข็ม 4 ให้กับอาสาสมัคร ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์นี้ 150 คน โดยได้รับหลังจากฉีดเข็มที่ 3 ไปแล้วอย่างน้อย 4 เดือน มีสัญญาณบ่งชี้ว่าระดับภูมิคุ้มกันลดลง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบเพื่อประเมินประสิทธิภาพของวัคซีนเข็ม 4 ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน รวมทั้งประเมินความเสี่ยงของการเกิดอาการข้างเคียง และโอกาสในการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังพิจารณาโครงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นรอบ 2 ให้กับประชาชน โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยว่ารัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นเห็นชอบเปิดสายด่วนทางการทหาร ระหว่างเจ้าหน้าที่กลาโหมญี่ปุ่นและจีนภายในสิ้นปีหน้า หลังจากหารือกันแบบออนไลน์กับรัฐมนตรีกลาโหมจีน เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกค่ะ นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ในระหว่างการหารือรัฐมนตรีญี่ปุ่นย้ำถึงความสำคัญของเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน
一对弟兄现在呈现金城。
และหวังว่าความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวัน จะถูกจัดการอย่างสันติผ่านการพูดคุยเจรจา และกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นจะจับตาการพัฒนาขีดความสามารถทางการทหารของจีนและไต้หวันด้วย
如同稳固的六角形。
รัฐบาลนิการากัวเข้ายึดสถานเอกอัครราชทูตและสำนักงานทางการทูตของไต้หวันในกรุงมานากัว แม้ว่านักการทูตไต้หวันจะพยายามบริจาคทรัพย์สินดังกล่าวให้กับอัครสังฆมณฑลโรมันคาทอลิกมานากัวก่อนเดินทางออกนอกประเทศ สำนักงานอัยการสูงสุดนิการากัวระบุผ่านแถลงการว่าการบริจาคเป็นโมฆะเพราะเป็นการมอบของที่ไม่ใช่ของที่ไม่ใช่ของตัวเอง และระบุว่าอาคารนั้นเป็นทรัพย์สินของจีน หลังจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมารัฐบาลนิการากัว ตัดความสัมพันธ์กับไต้หวัน และหันมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนแทน นักว่ายน้ำ 360 คนจาก 8 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำกลางแม่น้ำในกรุงปรากของสาธารณรัฐเช็ก โดยอากาศขณะแข่งอุณหภูมิติดลบ 6 องศาเซลเซียส ส่วนน้ำเย็นประมาณ 3-4 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเย็นที่สุดในรอบหลายปี ประเพณีการว่ายน้ำเย็นจัดในฤดูหนาวที่กรุงปรากทำสืบทอดกันมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1920 หลังจากช่างทองคนหนึ่งริเริ่มการว่ายน้ำในแม่น้ำเย็นเฉียบ ร่วมกันกับกลุ่มเพื่อน จนมีคนทำตามหลายสิบคน และมีการว่ายติดต่อกันทุกปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ใจเด็ดมากนะคะว่ายน้ำในอุณหภูมิเย็นเฉียบขนาดนั้นค่ะ